การจะมีเงินเก็บได้ในชีวิตจริงนั้น ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือเป็นเพียงเรื่องของการหารายได้เท่านั้น แต่มันคือกระบวนการที่ต้องใช้วินัยความเข้าใจความอดทน และการตัดสินใจที่รอบคอบในแต่ละวัน การมีเงินเก็บจึงเปรียบเสมือนการเพาะเมล็ดเล็ก ๆ ที่ต้องรดน้ำใส่ ปุ๋ยและอดทน รอเวลาให้เติบโตอย่างมั่นคง ทุกบาททุกสตางค์ที่เก็บไว้ได้คือพลังของการควบคุมชีวิตตนเอง และเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความมั่นคงและความสุขในระยะยาว หลายคนมักจะเข้าใจว่าการเก็บเงินคือเรื่องที่ต้องทำตอนที่เรามีรายได้มาก มีเงินเหลือ หรือมีรายได้ประจำที่มั่นคงเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงการเก็บเงินเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังมีรายได้น้อยยังไม่มั่นคง หรือแม้กระทั่งอยู่ในช่วงชีวิตที่ดูเหมือนจะไม่มีเงินพอใช้ เพราะหลักการสำคัญของการมีเงินเก็บไม่ได้อยู่ที่รายได้เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่วิธีจัดการกับรายได้นั้นต่างหากหลายคนที่มีรายได้สูงแต่ใช้จ่าย โดยไม่วางแผนก็อาจไม่มีเงินเก็บเลย ในขณะที่บางคนมีรายได้ไม่มาก แต่มีระเบียบวินัยในการจัดการก็สามารถเก็บเงินได้อย่างมั่นคง จุดเริ่มต้นของการมีเงินเก็บคือการ รู้จักตัวเอง รู้ว่าตนเองมีรายได้เท่าไรมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และใช้จ่ายเงินอย่างไรในแต่ละเดือน นี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่หลายคนมองข้ามไปเมื่อเรารู้ว่ารายได้มาจากทางไหนบ้าง และเงินของเราไหลออกไปทางไหน เราจะสามารถเริ่มต้นควบคุมมันได้หลายครั้งที่เงินหมดไปโดยที่เราไม่รู้ว่าใช้ไปกับอะไรการจดบันทึกรายรับรายจ่าย จึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมทางการเงิน และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างมีเป้าหมาย หลังจากที่รู้จักตัวเองแล้วขั้นต่อมาคือการวางแผนทางการเงินอย่างจริงจัง การวางแผนไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายว่า อยากมีเงินเก็บเท่าไรแต่รวมไปถึงการกำหนดวิธีการไปสู่เป้าหมายนั้น เช่นตั้งเป้าว่าจะเก็บเงินเดือนละ 10% ของรายได้แล้ว เลือกว่าจะเก็บในรูปแบบไหน เช่นฝากบัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดบัญชี เพื่อไม่หยิบออกมาใช้บ่อย ลงทุนในกองทุนรวมแบบถัวเฉลี่ยรายเดือน หรือแม้แต่ซื้อทองคำเก็บไว้ การเลือกวิธีเก็บขึ้นอยู่กับนิสัย และความสะดวกของแต่ละคนบางคนชอบเห็นยอดเงินชัดเจนในบัญชีธนาคารบางคนชอบรูปธรรม เช่นทองคำหรือสลากออมสิน ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางที่ดีทั้งสิ้นตราบใดที่เราทำอย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอคือไม่มีเงินเหลือให้เก็บ ซึ่งในความจริงแล้ว ไม่ใช่เรื่องของเงินเหลือแต่เป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ หากเรารอให้ใช้เงินหมดก่อนแล้ว ค่อยเก็บเงินจะไม่มีเหลือเลย เพราะความอยากความจำเป็น และสิ่งยั่วยุต่างๆในชีวิตประจำวันล้วนดึงดูดให้เราใช้เงินก่อนเสมอ ดังนั้นวิธีที่ได้ผลคือ เก็บก่อนใช้ เมื่อเงินเดือนออกหรือมีรายได้เข้ามาให้กันส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินเก็บทันทีเช่น 10-20% แล้วค่อยแบ่งที่เหลือมาใช้จ่าย แม้จะดูเหมือนว่าทำให้เงินใช้ลดลงแต่มันจะฝึกให้เราใช้เงินอย่างรู้คุณค่าและอยู่ในขอบเขตของรายได้ที่แท้จริง อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการมีเงินเก็บคือหนี้สินหนี้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่หนี้ที่ไม่มีการวางแผนคือสิ่งที่ทำให้การเก็บเงินเป็นไปได้ยาก หากใครมีหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบหรือสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยสูง สิ่งที่ควรทำควบคู่กับการเก็บเงินคือการจัดการหนี้เหล่านั้น ให้หมดเร็วที่สุด เพราะดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนนั้น มักจะสูงกว่าดอกเบี้ยที่เราได้จากการออมการจ่ายหนี้ จึงเป็นเหมือนการเก็บเงินทางอ้อมเพราะยิ่งเราจ่ายหนี้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งลดภาระค่าใช้จ่ายรายเดือนขึ้นและเงินที่เคยต้องเอาไปจ่ายหนี้ก็จะกลายเป็นเงินเก็บในอนาคตแทน ในการมีเงินเก็บอย่างยั่งยืนสิ่งสำคัญอีกอย่างคือการปรับทัศนคติเรื่องเงินหลายคนมีความเชื่อว่า เงินต้องใช้ให้มีความสุข ซึ่งไม่ผิดแต่ถ้าใช้ทุกบาทเพื่อความสุขทันทีโดยไม่มองระยะยาว ความสุขในอนาคตจะกลายเป็นความกังวลและความเครียดแทน เราควรปรับมุมมองให้การเก็บเงินเป็นเหมือน ของขวัญให้ตัวเองในอนาคต แทนที่จะมองว่าเป็นการอดทนฝืนใจหรือการจำกัดความสุข พฤติกรรมเล็กๆในชีวิตประจำวันมีผลต่อเงินเก็บอย่างมาก เช่นการเลือกซื้อของตามโปรโมชั่น โดยไม่จำเป็น การสั่งอาหารฟู้ดเดลิเวอรี่อย่างไม่มีเหตุผลการซื้อของตามอารมณ์ หรือความอยากชั่ววูบสิ่งเหล่านี้ เมื่อรวมกันในแต่ละเดือน อาจกลายเป็นเงินหลายพันบาทที่สามารถกลายเป็นเงินเก็บได้หากเรารู้จักแยกแยะระหว่าง ความอยากกับความจำเป็นและเรียนรู้ที่จะอดใจรอเพื่อสิ่งที่คุ้มค่ากว่าในอนาคต การวางแผนเรื่องการกินอยู่ก็มีผลมากต่อเงินเก็บหลายคนมีนิสัยติดกินของแพง หรือออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อย ซึ่งแม้จะเป็นความสุขอย่างหนึ่งแต่หากเราลองเปลี่ยนมุมมองว่า อาหารที่บ้านก็อร่อยได้และประหยัดกว่า เราอาจพบว่าเงินที่เคยหมดไปกับร้านอาหารหรูๆทุกอาทิตย์ กลายเป็นเงินที่สามารถเก็บไว้เพื่ออนาคตได้มากขึ้น การเปลี่ยนพฤติกรรมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดในทันที แต่ค่อยๆ ปรับลดลงทีละน้อย สร้างวินัย และค่อยๆ เพิ่มสัดส่วนเงินเก็บขึ้นเรื่อยๆ อีกสิ่งที่ควรทำควบคู่กับการเก็บเงินคือการลงทุนในความรู้ เพราะความรู้เรื่องการเงินไม่ใช่สิ่งที่มีแต่ในห้องเรียน หรือเฉพาะคนที่เรียนบัญชีเท่านั้น ทุกคนควรเข้าใจพื้นฐานเรื่องดอกเบี้ยทบต้นการลงทุนกองทุนรวมการวางแผนภาษี และอื่นๆ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เงินเก็บของเรางอกเงยขึ้น และไม่เสียเปล่ากับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ความรู้จะเป็นเกราะป้องกันเราจากการถูกหลอกลวงด้านการเงิน หรือการตัดสินใจผิดพลาดเพราะเชื่อคนง่ายเกินไป การตั้งเป้าหมายทางการเงินก็มีความสำคัญเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้เรามีแรงจูงใจในการเก็บเงิน เช่นการเก็บเงินซื้อบ้านในอีก 5 ปีการมีเงินสำรอง 6 เดือนเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การมีเงินลงทุนเพื่อเกษียณ เป้าหมายเหล่านี้จะทำให้การเก็บเงินไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหรือไร้ความหมาย แต่เป็นการเดินทางที่มีทิศทาง เมื่อเริ่มมีเงินเก็บแล้วสิ่งสำคัญคือ อย่าหยุดพัฒนาบางคนเก็บเงินได้ระยะหนึ่งแล้วหยุด เพราะคิดว่าเพียงพอแล้ว หรือเริ่มใช้จ่ายมากขึ้น เพราะรู้สึกว่ามีฐานะดีขึ้น แต่สิ่งที่ต้องทำคือรักษาระดับวินัยนั้นไว้ และพัฒนาขึ้น เรื่อยๆ เช่น เริ่มศึกษาการลงทุนในหุ้นกองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ธุรกิจเล็กๆ ที่สร้างรายได้เสริม เพื่อให้เงินเก็บไม่หยุดนิ่ง และสามารถเพิ่มพูนต่อไปได้ในระยะยาว ในทางจิตวิทยาการมีเงินเก็บยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ เพราะเมื่อมีเงินเก็บ เราจะไม่ตกอยู่ในความเครียดทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นรถเสีย เจ็บป่วย หรือตกงานการมีเงินสำรองเปรียบเสมือนร่มกันฝนที่ช่วยให้เราผ่านพายุไปได้ โดยไม่ล้มลง และทำให้เราสามารถกลับมายืนขึ้นได้เร็วขึ้น นอกจากนี้การพูดคุยกับคนในครอบครัว เรื่องการเงินก็มีความสำคัญ เพราะการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวหากในบ้านมีพฤติกรรมใช้เงินต่างกันมาก เช่นคนหนึ่งพยายามเก็บเงินแต่อีกคนใช้จ่ายเกินตัวย่อมเกิดปัญหาได้ในระยะยาว การสื่อสารและตกลงร่วมกันเรื่องเป้าหมายการเงินจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันอย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุดการมีเงินเก็บไม่ใช่แค่ แต่เป็นเรื่องของการสร้างนิสัยการมีวินัยในตนเอง และการวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบไม่มีใครรวยขึ้นจากการเก็บเงินเพียงอย่างเดียว แต่การเก็บเงินเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เป็นพื้นฐานของอิสรภาพทางการเงิน และเป็นเกราะป้องกันความไม่แน่นอนของชีวิตไม่ว่าเราจะมีรายได้มาก หรือน้อยเรายังสามารถเริ่มต้นเก็บเงินได้เสมอตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่ลงมือและทำอย่างสม่ำเสมอเราจะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิตได้ในระยะยาวแน่นอน หากคุณอยากมีเงินเก็บในชีวิตจริงจงเริ่มจากการมองดูตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ถามตัวเองว่าเงินของเราหายไปกับอะไรในแต่ละเดือนแล้ว ค่อยๆ ปรับค่อยๆ เปลี่ยนค่อยๆ เก็บอย่างมีเป้าหมายเมื่อเวลาผ่านไปเงินก้อนนั้นจะกลายเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตของคุณมั่นคง และเป็นอิสระยิ่งกว่าที่คุณเคยคิดไว้แม้จะต้องใช้เวลาแต่อย่าท้อเพราะทุกก้าวที่เดินไปคือความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เสมอ และความสุขที่แท้จริงในชีวิตก็ไม่ได้วัดที่ว่า เรามีเท่าไรแต่เราจัดการกับสิ่งที่มีได้ดีแค่ไหนต่างหาก ในกระบวนการเก็บเงินที่ดูเหมือนง่ายแต่ทำได้ยากนั้น มีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป คือการสร้างระบบชีวิตที่เอื้อต่อการเก็บเงิน เราอาจพูดกันบ่อยว่า ต้องเก็บเงินให้ได้ แต่หากเรายังอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้เราใช้จ่าย เช่นมีเพื่อนที่ชอบชวนไปช้อปปิ้งตลอดเวลา มีนิสัยไถแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์ก่อนนอนทุกคืน หรือติดตามเพจที่กระตุ้นการบริโภคอยู่เสมอ มันจะกลายเป็นวงจรที่ดึงเราให้กลับไปอยู่ในจุดเดิมแม้จะมีความตั้งใจดีแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นการจัดระเบียบชีวิตคือก้าวสำคัญที่หลายคนมองข้ามแต่มีผลต่อเงินเก็บอย่างลึกซึ้ง การจัดระเบียบชีวิตนั้น เริ่มจากการพิจารณาว่า เรามีเวลาชีวิตเท่าไหร่ที่หมดไปกับสิ่งที่ไม่มีมูลค่า เช่นการไถมือถือวันละ3 ชั่วโมงการดูซีรีส์ยาว จนดึกจนส่งผลให้ตื่นสาย และพลาดโอกาสหารายได้เสริม หรือแม้แต่การเฝ้าคิดถึงการใช้เงินอยู่ตลอดเวลาหากเราตั้งใจปรับเวลาชีวิต ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นอ่านหนังสือด้านการเงินวันละ 15 นาที หรือใช้เวลาว่างพัฒนาทักษะใหม่ ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่ม การเก็บเงินจะไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะเราจะค่อยๆ เปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองต่อการใช้จ่ายไปโดยอัตโนมัติ การหมั่นทบทวนความสำคัญของเป้าหมายการเก็บเงินอยู่เสมอก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน ที่ทรงพลัง เพราะเมื่อมนุษย์ไม่มีเป้าหมายชัดเจน พลังในการอดทนจะอ่อนแรงลงง่ายมาก การเขียนเป้าหมาย ลงบนกระดาษติดไว้ที่โต๊ะทำงานที่หัวเตียง หรือกระทั่งบนหน้าจอมือถือเช่น ฉันจะเก็บเงินให้ได้ 200,000 บาท ภายใน 12 เดือนเพื่อปลดหนี้ หรือฉันจะมีเงินสำรองฉุกเฉิน 6 เดือนภายในปีนี้ สิ่งเหล่านี้อาจดูเรียบง่ายแต่เป็นการฝึกจิตให้จดจ่อกับเป้าหมาย และเมื่อเป้าหมายนั้นอยู่ตรงหน้าเราจะเริ่มตัดสินใจในแต่ละวันอย่างมีสติเช่นเวลาอยากสั่งกาแฟแพงๆ ก็จะนึกถึงเป้าหมายก่อนแล้ว ค่อยตัดสินใจว่าสิ่งนั้นคุ้มค่าพอที่จะแลกกับอนาคตที่ดีหรือไม่ อีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้การเก็บเงินมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือการแยกบัญชีเงินออกเป็นสัดส่วน เช่นการเปิดบัญชีสำหรับเงินเก็บแยกจากบัญชีใช้จ่าย โดยสิ้นเชิง เพื่อไม่ให้เงินทั้งก้อนอยู่รวมกันแล้วใช้เพลิน การแยกบัญชีช่วยให้เรามองเห็นเงินเก็บอย่างชัดเจน และรู้สึกว่าเงินส่วนนั้น แตะต้องไม่ได้ คล้ายกับว่าเราได้ตั้งกำแพงป้องกันตนเองจากการใช้อารมณ์ในการใช้เงินอีกวิธีหนึ่งคือการตั้งระบบฝากอัตโนมัติ เช่นเมื่อเงินเดือนเข้าให้ธนาคารหักเงินไปเก็บในบัญชีออมทรัพย์ หรือกองทุนโดยอัตโนมัติวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเก็บเงินไม่เก่ง เพราะระบบจะช่วยบังคับให้เราไม่ลืม หรือเลี่ยงการเก็บเงิน หากคุณมีรายได้ไม่แน่นอน เช่นเป็นฟรีแลนซ์หรือค้าขายที่มีรายรับไม่สม่ำเสมอ คุณยิ่งต้องวางแผนอย่างรอบคอบเพราะช่วงที่มีรายได้มาก เรามักเผลอใช้โดยไม่คิดว่ารายได้ดีครั้งนี้อาจไม่กลับมาอีก ในเร็ววันสิ่งที่ช่วยได้คือการประเมินรายได้เฉลี่ยย้อนหลัง แล้วกำหนดงบประมาณใช้จ่ายให้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนั้น เช่นถ้ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 20,000 บาท ควรตั้งงบใช้แค่ 15,000 บาทแล้ว เก็บส่วนเกินในเดือนที่รายได้มากไว้ใช้ในเดือนที่รายได้น้อยนี่คือลักษณะของการบริหาร เงินขึ้นลงให้กลายเป็นเงินนิ่ง ซึ่งจะช่วยให้เราไม่รู้สึกเครียดแม้ในเดือนที่รายได้ต่ำกว่าคาด ในระยะยาวเมื่อเงินเก็บเริ่มมีปริมาณมากขึ้น การเรียนรู้เรื่องการลงทุนจะกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะการฝากเงินไว้เฉยๆแม้จะปลอดภัย แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้การลงทุนในกองทุนรวมหุ้นหุ้นกู้หรือทรัพย์สินอื่นๆ ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ และการศึกษาที่จริงจังแต่เมื่อเข้าใจดีแล้ว การลงทุนจะช่วยให้เงินทำงานแทนเรา และกลายเป็นเครื่องจักรแห่งความมั่นคงในชีวิต เช่นเดียวกับการปลูกต้นไม้ที่วันแรกอาจไม่เห็นผลอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะได้เห็นต้นไม้ที่งอกงาม และให้ผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง สิ่งสุดท้ายที่ควรกล่าวถึงคือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีเงินเยอะที่สุด แต่จากการใช้เงินอย่างรู้คุณค่า บางคนใช้ทั้งชีวิตไล่ล่าความรวยจนลืมใช้เงินเพื่อดูแลสุขภาพความสัมพันธ์และจิตใจของตนเอง การมีเงินเก็บควรเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่เครื่องมือที่ทำให้เรากลายเป็นคนตระหนี่หรือวิตกจริตเรื่องการใช้เงินอย่างไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นอย่าลืมเผื่อเงินบางส่วนไว้เพื่อดูแลใจตนเอง เช่นการให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เมื่อทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ หรือการให้กับผู้อื่น เพื่อเติมเต็มคุณค่าทางจิตใจ การเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของจิตวิทยา พฤติกรรม ทัศนคติและวินัยซึ่งต้องฝึกฝนต่อเนื่องเหมือนการออกกำลังกายยิ่งเราทำได้ต่อเนื่อง ยิ่งเรามีความอดทนเราก็จะยิ่งเห็นผลที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จริง หากคุณยังรู้สึกว่าตัวเองยังเริ่มต้นไม่ได้ลองเริ่มด้วยการเก็บเงินเหรียญใส่ขวด วันละ10 บาท 20 บาทก็ยังดีเพราะแม้ก้าวแรกจะเล็กแค่ไหนแต่มันคือก้าวที่พาเราไปไกลกว่าการไม่ก้าวเลย